ล่าสุดผมเห็นข่าวพี่อเล็กธีรเดชเข้าโรงพยาบาลเพราะติดเชื้อซัลโมเนลลาซึ่งเป็นเชื้อที่มาจากไข่ดิบ แต่ทำไมที่ประเทศญี่ปุ่นหรือในร้านชาบูสุกี้ยากิหลายๆร้าน ถึงให้เรากินไข่ดิบได้นะ โอเค เราต้องเข้าใจก่อนว่าไข่ไก่ส่วนมากในเนื้อไข่นั้นมันไม่ได้มีซัลโมเนลลาอยู่ แต่ซัลโมเนลลาจะติดมากับพวกมูลไก่ ซึ่งอาจจะติดมาตอนที่แม่ไก่กำลังออกไข่ก็ได้ หมายถึงติดอยู่ที่เปลือกไข่อะนะ หรือในส่วนน้อยมากๆที่ในเนื้อไข่จะมีซัลโมเนลลาอยู่ตั้งแต่แรก คือแม่ไก่ติดเชื้อซัลโมเนลลาในกระแสเลือดแล้วออกไข่ทำให้มีเชื้อปะปนอยู่ในเนื้อไข่ตั้งแต่กระบวนการสร้างไข่ในตัวแม่ไก่เลยนั่นเอง ซึ่งก็มีโอกาสเป็นไปได้น้อยมากๆนะ ถึงอย่างนั้นแล้วก็ไม่ใช่ไก่ทุกตัวนะครับที่จะมีเชื้อซัลโมเนลลาแต่ไก่มีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ง่าย และเป็นพาหะโดยไม่แสดงอาการป่วย เพราะฉะนั้นแล้วตัวไข่ไก่เองส่วนมากทานดิบได้อยู่แล้วครับ แต่เราแค่ไม่รู้ว่าใบไหนจะปนเปื้อนเชื้อนั่นเอง แปลว่าพี่อเล็กเขาแจ็คพอตอยู่พอสมควรเลยเนี่ย นั่นจึงเป็นสาเหตุที่เราควรจะกินไข่ดิบที่มาจากฟาร์มที่มีมาตรฐานด้านสุขอนามัยที่เข้มงวด เพื่อลดโอกาสการติดเชื้อซัลโมเนลลานั่นเองครับ ส่วนไข่ที่ซื้อตามตลาดไม่ใช่ว่ากินไม่ได้นะครับ ไข่ที่มีเชื้อซัลโมเนลลาถ้าถูกปรุงสุกเชื้อก็ตายหมดกินได้ปกติครับ เอาว่าจะกินไข่ดิบก็เลือกซื้อกันดีๆหน่อยนะครับ เพราะค่าหมอแพงกว่าค่าไข่แน่ๆ